Was produced by our relations, our brothers, sisters, father, our parents, and our friends. We are so grateful to be a part of such like very kind social. Today, we getting start our little family. We hope to be supported, and we will try to be a part of very good social. Please teach us how to be a good guy like you. Thank you so much.
ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ ก็ถึงเวลาที่สำคัญสำหรับค่ำคืนนี้ ขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดเทียนมงคล แล้วก็พร้อมตัดเค้กเพื่อเป็นสิริมงคลของคู่ชีวิตที่สดใสนะคะพี่
When we make a home, when our love is grown, when all our apprehensions, when we make a home together, love will last forever.
ค้างไว้ค้างไว้
Now our love is young, facing the unknown, but we'll find joy together when we make a home. When our hearts are one, when our minds are two,
ค้างไว้ครับค้างไว้ก่อน ค้างไว้ชั้นสองนะครับโอเค
when we can cherish every day and fill our lives with laughter. Shelter from the storm. When we make a home together, love will last forever. Now our love is young, facing the unknown, but we'll find joy together when we make a home. Safe and warm, sheltered from the storm. When we make a home together, love will last forever. Now our love is
เงยหน้าหน่อยครับเงยหน้าพี่
อ่ะหันหน้าม องกล้องนิดนึงครับ
การ
โอเคครับ โอเค one two three thank you.
อ่ะมองกล้องนิดนึงครับ โอเคหนึ่งสอง
อย่างเช่นจะเห็นพี่อาร์ตจะเป็นพี่อาร์ตจะบอกว่าเธอสวย
ครับ อ่าฮะ
เธอเชื่อว่าเธอสวยขณะเดียวกันนะคะพี่อาร์ตจะบอกว่าพี่การก็เชื่อว่าตัวเองหล่อมากเหมือนกัน
<laughs>
ใช่ค่ะ
นะครับ ครับเชิญ มอบให้อาเลยแล้วกันนะครับ
มีความต้องการ
อยากจะได้รับ
ใช่ช่อดอกไม้
ดอกไม้นะครับขอเชิญเลยนะครับถ้าไม่มาเราจะให้เจ้าสาวและเจ้าบ่าวเนี่ยเรียกเองเลยนะครับ
เราสาวเลือก
พี่อาร์ตด้านนี้เลยครับ
ฮัลโหล
มีสาวๆสนใจไหมคะ
มีไหมครับ พี่พีชเร็วพี่พีช
เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเลือกหน่อยไหมพี่
บริษัทมอนตี้ครับเชิญข้างหน้าครับ
มาเร็วมาเร็ว ครับ
สาวโสดนะคะมีใครสนใจอีกบ้าง ครบยัง ยัง เดี๋ยวขอบอก
โอ้โห
เดียวที่ต่อเชื่อมกับช่อดอกไม้ช่อนี้นะคะ
ครับ นี่ต้อง
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
เดี๋ยวเจ้าสาวเราหล่นลงไป ใจเย็นๆนะครับ
พร้อมยังคะพร้อมยังคะสาว
พร้อมยัง หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม พี่อาปล่อยพี่อาปล่อย
ขอเชิญเวทีเลยนะครับ พี่ว่าพี่อาร์ตตกลงมาแล้วครับ โทษครับ ครับต้อง
ไอขอเราขอเชิญก่อนได้ไหมคะ ตอนนี้นะคะหนุ่มๆเรามีวอดก้า1 ขวด
พี่การยกหน่อยโชว์
ขอเชิญหนุ่มๆที่มีความสนใจนะคะ
ครับหนุ่มๆครับ
ขอเชิญพี่การไปข้างหน้านิดนึง
พี่การมาตรงนี้เลยครับ น้องอาร์ตโอบ
ขอเชิญชวนนะคะหนุ่มๆ
พี่การเต้นไหน
ขอเชิญหนุ่มๆมาเลยนะคะคืนนี้ใครอยากเมานะคะ เชิญเลยค่ะหนุ่มโสดนะคะโสดไม่โสดมาได้นะคะสำหรับคนอยากเมาเท่านั้นนะคะ
เรียกชื่อเลยครับ
พี่อาร์ตจับพี่การ
ถ้าไม่มีใครได้พี่การจะเอาแล้วนะคะ ยังมีลิปบิ้นเหลืออยู่นะคะ
อันนี้ปล่อยไม่ได้นะ ริบบิ้นเหลือครับอย่าเพิ่งดึงนะครับจับไว้ก่อน
ตอนนี้เด็กน้อยได้ไป3 เส้นนะคะ โอเค ให้พี่อาร์นับดีกว่าพี่อาร์นับ
อ่ะนะคะ ดึงเลยนะหนึ่ง สองเอ้า
ก่อนละกันนะครับ ขอให้แนะนำตัวนะครับแล้วก็ว่าเกี่ยวข้องยังไงกับคู่บ่าวสาวครับ
ค่ะชื่อใดนะคะเป็นน้องของพี่ อาร์ตค่ะ โสดค่ะ กำลังหาอยู่ เบอร์โทรเบอร์โทร เอานามบัตรโยนเลยดีไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณไดมากครับ
ทางนี้บ้างผู้ชายถือวอดก้านะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับบอมครับ
ครับ
เป็นไอทีครับบริษัทที่พี่การทำงานอยู่ครับ
อ่าครับ
ก็คือว่าพี่การก็เป็นคนน่ารักครับแล้วก็เป็นที่รักของน้องๆครับ วันนี้ก็ขอให้พี่การแล้วก็พี่อาร์ตนะครับมีความสุขนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักแล้วก็ขอให้มีลูกที่น่ารักนะครับเอาไว้ให้พวกเราได้ชื่นชมกันนะครับขอบคุณครับ
ครับวอดเจ้าสาวถามว่า
ขอบคุณค่ะ
วอดก้าที่ได้นี่จะเอาไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปขายครับ
โอเคครับตอบเร็วมากครับขอบคุณมากนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมถ่ายภาพกับคู่บ่าวสาวกันแล้วกันครับ
ทำไมพี่อาร์ไม่ยืนกับพี่การคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มีเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่เราเหมือนเราจะมีรางวัลพิเศษ
บ่าวสาวคู่นี้ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาจริงๆเนาะ
เค้กอันนี้จะยิงใส่หนูอีกนานไหมพี่
<laughs> โอเค
ที่เป็นคัพเค้กนะคะอยากบอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำกับมือทุกชิ้นเลยนะคะ
อืม
มีช่วงหนึ่งที่เราพยายามชวนพี่อาร์ไปเที่ยวเราไม่ไปเพราะว่าต้องกลับบ้านไปทำคัพเค้ก
จริงนะพี่
ค่ะแต่คราวนี้คัพเค้กนี่มันไม่ได้ธรรมดาใช่ไหมคะน้องแชมป์
โอ้ ครับ มันมีความพิเศษครับคัพเค้กเนี่ยครับคือคู่บ่าวสาวเนี่ยครับได้เตรียมของนะครับหรือของขวัญนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลานะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ ใต้คัพเค้ก
คัพเค้กมาจะเห็นเลยนะคะ
แค่พลิกก็เจอแล้วนะครับพี่อาร์บอก
มีใครเจอบ้างคะพลิกคัพเค้กแล้วเจอเชิญขึ้นมาเลยนะคะ
มีไหมครับ
ถ้าคุณ
<laughs> ครับใครที่ได้นะครับขอเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับ
ขอเชิญด้านบนเลยนะคะ พาคัพเค้กมาด้วยนะคะ
นะครับ เพื่อมาเป็นหลักฐานนั่นเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆเราสองคนยังไม่เห็นเหมือนกันว่าใต้นั้นเป็นอะไร
ขอเชิญนะครับ ใช่เพราะ
เราไม่ได้
งั้นเราจะแอบไปหยิบมาก่อน
ใช่ค่ะ
เราเห็นได้ครับพี่ช้ำนะครับ
เชิญนะคะ
อีกท่านหนึ่งแล้วนะครับสุภาพสตรีนะครับ
เราได้มาสองท่านแล้วนะคะ
สองแล้วนะครับเรามี3 รางวัลนะครับ
เรามีอีก เรามีอีกรางวัลนึงนะคะมีอีกอันที่ยังไม่เจอ
เรามี3 รางวัล ครบแล้ว
เอาเจอแล้วเหรอคะเชิญค่ะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เราหลบไปฝั่งนู้นก่อน นะครับ
ฮัลโหลครับ ผมชื่อแชมป์ครับ เป็น เพื่อนพี่อาร์เพื่อนรุ่นน้องพี่อาร์ รุ่นเดียวกันแต่เป็นน้องพี่อาร์
พี่อาร์พยายามจะบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
พอเป็นสัตว์เลี้ยงพี่อาร์ ก็รู้จักกันที่ตอนเรียนโลจิสติกจุฬาครับ
ค่ะ
ครับ
แชมป์ใต้คัพเค้กเขียนว่าอะไรคะ
เบอร์3ครับ
เบอร์3โอเคเดี๋ยวเรายังไม่บอกเนาะ
เรายังไม่บอกว่าเบอร์3ได้อะไรแล้วกันครับ
เดี๋ยวแชมป์อวยพร
อวยพรให้คู่บ่าวสาวก่อนแล้วกันครับ
ก็ขอให้พี่อาร์แล้วก็พี่การ รักกันตลอดไปนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณค่ะขอเชิญท่านถัดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ชื่อกิติพลโอภาสวัฒนานะครับ เป็นเพื่อนของคุณแม่ตั้งแต่สมัยเรียนที่สุพรรณ ก็ยินดีนะครับที่มีหลาน <laughs> ได้ มีความสุขในวันนี้ก็ขอให้ ระลึกถึงวันนี้ตลอดไปนะครับ มีอะไรก็เหมือนที่คุณพ่อบอกว่าภาวนาให้กันและกันได้ใช้ชีวิตคู่ได้นานแสนนาน ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ รอบสี่และท่านสุดท้ายครับ
ค่ะชื่อเมย์ค่ะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานพี่อาร์ค่ะ
ครับ ก็อวยพร
อวยพรนิดนึงค่ะ
ให้คู่บ่าวสาวแล้วกันครับ
ก็ขอให้พี่อาร์พี่การมีความสุขมากๆแล้วก็มีน้องไวๆค่ะ
คร
โอเคั
บ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเผยว่าของขวัญเป็นอะไรเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของคัพเค้กนะคะยืนเรียงตามตัวเลขนิดนึงค่ะ
เราจะประกาศรางวัลจาก อันดับที่3ก่อนแล้วกันเนาะ
เอา3ก่อนก็ได้นะคะลำดับที่3เราต้องมีเพลงไหม
ต้องมีไหมอ่ะ
ไม่ต้องละกัน
โอเค
เราทำเอง
ครับแต่นั้น
ลำดับที่3ค่ะรางวัลก็คือ หม้อหุงข้าว Panasonic
เอ้
อันนี้เป็นอันที่เราอยากได้
ให้คู่บ่าวสาวเป็นคนมอบให้แล้วกันครับแล้วก็
ต่อไปนี้แชมป์ก็จะสามารถมีข้าวสุกกินได้นะคะ
ยืนรอแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยโอเคครับ
อะไร ค่ะรางวัลที่2
ที่2ครับพี่ รางวัลที่2นะครับสำหรับท่านที่ได้เบอร์2นะครับจะเป็นพัดลมฮาตาลินะครับ ขอให้ พี่อาถือไหวไหมพี่อามอบแล้วกัน ครับสำหรับรางวัลที่1เลยนะครับเป็นรางวัลพิเศษสุดเลยนะครับเป็นอะไรพี่โบ
ถือว่าเหมาะมาก ได้เหมาะคนมากนะคะรางวัลที่1เป็นบัตรสปา
เหมาะ
จันทาราสปา3ใบนะคะ ให้น้องไปทำสวยได้
หนักพี่ฉันหนักใช่ไหม ครับโอ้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 คัพเค้กหล่น
เดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปร่วมกันหน่อย
ครับเดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับนอกจากรางวัลทั้ง3รางวัลนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีรางวัลมาเซอร์ไพรส์แขกผู้เกียรติ ทุกๆช่วงใช่ไหมครับอย่าเพิ่งกลับกันไปไหนแล้วกันนะครับ ครับก็ ถือเป็นการเสร็จพิธีการแล้วเนอะนะครับผมนะครับในนามของเจ้าภาพและคู่บ่าวสาวนะครับขอบคุณนะครับขอขอบคุณท่านประธานในพิธีครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีในวันที่สำคัญที่สุดนะครับของคู่บ่าวสาวนะครับของพี่ทั้งสองคนนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับหาก มีข้อผิดพลาดนะครับประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็อย่างที่เราทราบนะคะคู่บ่าวสาวคู่นี้เป็นคู่บ่าวสาวที่ไม่ธรรมดาตลอดงานที่เราเห็นมานะคะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคู่บ่าวสาวที่รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีอุปกรณ์เตรียมให้ถ้าใครอยากจะนำอาหารกลับบ้านนะคะ ถือว่าเป็นของรางวัลจากคู่บ่าวสาวนิดนึง
ถุงร้อนหรือเปล่า
ค่ะ ไม่รู้ แล้วก็วันนี้นะคะงานยังมีต่อไปเรื่อยๆใครอยากจะร้องเพลงเชิญร้องเพลงนะคะ
ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับคู่บ่าวสาวทั้งสองท่านด้วยนะครับและขอบคุณแขกทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีการแล้วนะครับหลังจากช่วงพิธีการนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของวงดนตรีนะครับซึ่ง
และน้องแชมป์ก็ยังอยู่ต่อนั่นเอง
ครับผมก็ยังนอกจากพิธีกรแล้วก็อาจจะต้องทำหน้าที่เป็นนักร้องต่อด้วยนะครับแต่
แล้วก็สำหรับแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะที่นำรถมาแล้วก็ยังไม่ได้สแตมป์บัตรจอดรถนะคะสามารถสแตมป์ได้ด้านหน้าที่โต๊ะที่ ประชาสัมพันธ์ด้านหน้านะคะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวขอ
แล้วก็ ครับ
ยกเวทีให้น้องแชมป์ต่อ
โอเคขอบคุณครับขอเสียงปรบมือขอบคุณพี่โมด้วยครับ
ค่ะ
ครับเพื่อเป็นเกียรติกับคู่บ่าวสาวนะครับขอเชิญคุณชลัมเลยครับ
Okay, one two 3อีกรูปครับนับหนึ่งครับสองสามขอบคุณครับ สามอีกรูปนะครับ ครับสองสาม
ก็เอาไม่เป็น
โอเคครับ
นะขอบคุณนะฮะ
รูปนะ นับหนึ่งสองสามดีมากครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไม่เต็มครับ
รีบนะฮะ
ครับ นับหนึ่ง
รีบกลับ
สอง
เดี๋ยวต้องมีท่านผู้เกียรติ
โอเคนับหนึ่งสองสาม
หลายๆท่านนะที่จะขึ้นมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ
โอเคครับ
พี่แอดของเรานะฮะก็
ครับ รูปหนึ่งครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ โอเคหนึ่งสองสาม กล้องมาเลยครับเดี๋ยวนะครับสักครู่สักครู่สักครู่
จะบอกใคร
โอเคหนึ่งสองสามด้านข้างได้ค่ะด้านข้างได้ โอเคไม่ต้องแอบค่ะเดินหน้าอีกแล้วเดินหน้าอีกโอเคดีมากครับ
ครับ
ทุกคนมองกล้องเลยครับหนึ่งสองสาม
นี่มานั่งใกล้
ดีมาก
คุณพ่อตู่
เจ๊ดังๆเสียงเข้าวิดีโอเลยนะ
คือ
โอเค
คนยโสธร
หนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณนะเช่นกันครับ
สองสาม รูปหนึ่งรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม กดไลค์กดไลค์เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยอย่างนี้เอาเข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้ โอเคแล้วยิ้มเยอะๆเลย โอเคครับนับหนึ่งนะสองสาม โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับนับหนึ่งนะสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม ครับ ยิ้มด้วยเยอะๆเลยครับหนึ่งสองสาม ขอทุกคนชูสองนิ้วหน่อยเร็ว โอเคดีมากครับ โอเคครับหนึ่งสองหนึ่งครับสองสาม โอเคครับ นับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่ง รูปครับ รถไป3รูป นับหนึ่ง หนึ่งสองสาม ดีมาก สองสาม ดีมาก จะยื่นมาหากล้องเลยยื่นเข้ามาหน่อยแล้วยื่นเข้ามาหน่อยแล้ว โอเค โอเคครับนับหนึ่งนะสองสาม